ให้เสียงภาษาไทยโดย ไมค์ดำ สตูดิโอ
เหวยเชน ฉันสารวัตรเทง ประวัติคุณไม่ธรรมดา ถูกจับหลายครั้งในซานฟรานซิสโก ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรม และณตอนนี้ก็เกี่ยวข้องกับซันอองยี คุณไม่จำเป็นต้องมาทิ้งชีวิตแบบนี้เลย
เฮ้ย คำเตือนของคุณมันก็ดีเหมือนกันนะ ผมชอบว่ะ เอาสักนิดเดียวเลยว่าตอนนั้นไม่น่าเรียนศิลปะการต่อสู้เลย ผมไม่ควรจริงๆ ผมอาจจะเป็นอย่างอื่นไปแล้วก็ได้ ขอบคุณที่ชี้ทางสว่าง
ฉันอยากให้โอกาสคุณนะเชน แต่คุณต้องร่วมมือกับฉัน หลังจากนั้นเราอาจตกลงกันได้ โอ้ ท่านผู้กำกับการ ดิฉันกำลังสอบปากคำอยู่ค่ะ
สารวัตรนี่คงเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆในฐานะเจ้าพนักงานระดับสูงผมขอสั่งให้คุณปล่อยตัวเขาเดี๋ยวนี้
เข้าใจผิดอะไรกันคะ แต่ท่านคะ ฉันมีหลักฐานว่าเขาเป็นซันอองยี
ผมเข้าใจในเรื่องนั้น
ฉันยอมปล่อยตัวเขาไปไม่ได้นะคะ ท่านกำลังขอให้ฉันปล่อยตัวคนที่มีเส้นสายกับไตรภาคี นี่ไม่ใช่แค่ผิดกฎแต่
โอ้ยให้ตายเถอะเทเข้าไปพูดเดียวกับเรา
อะไรนะ
ให้ตายเถอะเพชรดูเปิดประตูไปเลยไหมล่ะคงไม่ตำรวจอีก2-3 นายที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ไม่เป็นไรเว้ยเราไว้ใจเธอได้ไว้ใจเหรอผมเพิ่งเจอเธอเองนะยินดีด้วยเทงตอนนี้คุณรู้แล้ว บางทีตอนนี้เราสามารถมั่นใจได้ว่าจะช่วยเวยไม่ใช่ให้เขาทำงานยากขึ้นซึ่งจากเดิมก็ยากอยู่แล้ว
ค่ะ เหมือนที่ฉันจะมีทางเลือกไม่มากนัก
ไม่คุณไม่มีเลย ทีนี้ก็ตามสบาย
หมายถึงบอกใครก็ได้เหรอคะ
ไม่ใช่ คุณต้องระวังตัวเองให้มากกว่านี้เว้ยให้มากกว่านี้ ผมพาคุณออกมาแบบนี้ไม่ได้แล้วนะท่านครับผมไม่อยากฟังคำแก้ตัว แค่ระวังก็พอ
แก๊งอเมริกัน แก๊งเอเชีย อย่ามาเทียบกับไตรภาคีที่นี่ ผมไม่ชอบไอ้เหี้ยอวดดีนี่เลยอะ
คุณต้องระวังตัวเองให้มากกว่านี้เว้ยให้มากกว่านี้